สวัสดีครับผม Fake นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Jane Doe จากใจจริงแบบ no skip เลยนะครับ แบบไม่มี skip เลยนะแบบจากใจจริง ๆ นะครับ แล้วผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเหมาะกับ F2P มากๆนะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมจะมาเล่าในคลิปนี้นั่นเองว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมอยากให้พื้นฐานตัวมันไม่ต้องมั่น cri rate cri damage ครับผมด้วยความที่มันไม่ได้ปั้น cri damage cri rate นะ มันก็จะไม่เหมือนตัวละครทั่วไปอะนะนั่นเอง อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ F2P ในการเปิด แต่เรามาดูที่ความชำนาญธาตุกับควบคุม Anomaly ดีกว่าสองอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆที่สำคัญที่สุดคือความชำนาญ Anomaly เนาะซึ่งเราต้องปั้นอันนี้แหละ ให้เยอะที่สุดเลย คือมันก็เหมาะกับการปั้น มันก็จะปั้นง่ายขึ้นกว่า cri rate cri damage มั้งนะครับ มั้งเลยทำไมถึงเราต้องปั้นความชำนาญ Anomaly ไปดู skill พาแล้วก็ passive กันดีกว่า passive เนี่ย คือ cri rate เนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 40 ใช่ไหมครับ คือพวกแอสเซลเนี่ย คือตัว Jane Doe เนี่ยสามารถทำให้ติดกายภาพได้เร็วมากๆ แล้วก็ระเบิดมาเป็นแอสเซลที่ติด cri ได้นะครับ ซึ่ง cri rate เนี่ยก็จะเพิ่มตามความชำนาญ anomaly ของตัวของเจน ซึ่งเขาให้มา 40 อยู่แล้วล่ะ ส่วน cri damage ก็คือล็อกเอาไว้นะ 50%ถ้าไม่ล็อกไว้ก็คือจะแรงมากจะเวอร์กว่านี้อีกนะครับ เวอร์เกินไปนะเราจึงทำให้เราต้องปั้นแค่ anomaly อย่างเดียวเลย cri rate cri damage ไม่ต้องปั้น ไม่จำเป็นนะครับ ด้วยต่อไปก็คือพวก skill พวกนี้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องอัพเลย เพราะว่าอัพไปมันก็ได้แค่ตัวคูณ damage กับตัวคูณ dash ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมมองว่าไม่ต้องอัพเลย เหมาะกับคนที่ทรัพยากรไม่มีแบบทรัพยากรน้อยแบบ F2P ที่แบบไม่ได้เติม Battle Pass หาทรัพยากรนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ต่อไปคือ W Engine W Engine เนี่ย Deeping Gemini นี่แหละดีสุดแล้วนะครับ ขัด5แม่งเผลอๆแรงที่สุดแรงกว่าประจำตัวอีกด้วยซ้ำนะแบบประจำตัวเล่นง่ายฝ่านะครับผมแต่ตัวเนี้ยขัด5เนี่ยมันสามารถ craft ได้และขัด5ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ตัวของ Battle Pass เนี่ยผมมองว่ามันแรงกว่าก็จริงแต่มันต้องใช้ขัด5ได้มันก็นานนะครับผมมองว่า Weeping Gemini แหละ ถ้าขัด5มันจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะของ Battle Pass อะประมาณนี้ก็มันดีสำหรับ F2P แหละเพราะมัน craft ได้ ส่วนได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องหา cri rate cri damage ในออฟรองอะนะ เราหาเป็นแค่ความชำนาญ anomaly เท่านั้นเลย นะครับ ส่วนอันที่ 4 ก็ชำนาญเหมือนเดิม อันที่ 5 เนี่ยโบนัสกายน่าจะแรงกว่านะ ขอให้มีความชำนาญ anomaly ด้วยแล้วกัน ส่วนอันที่ 6 เนี่ยแล้วแต่เลยว่าจะเอาควบคุม anomaly หรือ attack เปอร์เซ็นต์ขอแค่ออฟรองมันมีความชำนาญ anomaly ก็พอ ครับมันจึงทำให้เราปั้นได้ค่อนข้างง่ายกว่าตัว crit rate นะครับพวก crit rate crit damage เนาะที่เราต้องหา crit rate กับ crit damage เนี่ย ผมว่าหาชำนาญ anomaly น่าจะ ง่ายกว่ามั้ง ต่อไปก็คือทีมทีมนี่ค่อนข้างชิวๆนะ
Curious, should I
ล็อกเลยคือเซตผมบอกไว้แค่นั้นพอ ทำไมถึงเซต Passive เลย passive แจกโล่ ตัวเขาโล่อยู่ตัวเขาเป็น defense อยู่แล้ว ก็ต้องให้โล่อยู่แล้ว แต่คนที่มีโล่เนี่ย จะได้ความชำนาญ anomaly ตรงนี้แหละ สำคัญกับเจน ด้วยความที่เจนจะเอาความชำนาญ anomaly ไปเพิ่ม crit rate ตัวของ Assault เนาะ มันจึงทำให้ตัวเนี้ยเหมาะกับเจนมากๆ เพราะ ยิ่ง เจนอย่าลืมใช่ไหมว่าเจนต้องการความชำนาญ anomaly เยอะๆ พอได้ไปก็จะเพิ่ม crit rate ให้กับ Assault ด้วย รวมถึงระเบิด Assault ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหโคตรดีอ่ะนะครับ แถมตัวของเซตยังแปะไฟฟ้าให้ได้เร็วด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดาเด้อ แล้วตัวมันก็ไม่อะไรมากเลย ขอแค่อัพ แค่นี้แหละ เออ อัพแค่ A B พวกเนี้ย แค่นี้เลย ก็จะได้ buff ความชำนาญ anomaly แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวที่3ก็แล้วแต่เลยอะ up to you เลย แต่ มันได้หมดอะผมจะยกตัวอย่างให้ละกันอย่าง
Need something?
นิโคแล้วกัน
My services are expensive.
ตัว นิโค ไอ้นี่ได้นะ
Nothing to The cunning here is.
ลด defense ลด defense คลาสสิกลด defense ได้ ดูดรวบบอลได้ด้วยลด defense ได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ดีนะครับ
Need something?
ต่อไปลูซี่ลูซี่ก็ buff attack
To what do I owe the pleasure?
ก็เป็นตัวที่ buff attack ได้ ใช่ ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็น support ด้วยนะครับ
Good day, Proxy.
ไบเปอร์ไบเปอร์ก็ได้เหมือนกัน
The break.
ช่วยกันแปะกายภาพกันมันนะครับผมแปะกายภาพกันมันนะ เมื่อบทปุ๊บไบเปอร์จะแปะ ภาพกายภาพได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ช่วยโอ้แปะกันระเบิดระเบิดนะครับแต่ตัวของไบเปอร์ใช้ field ใช้ on field ด้วยนะครับผมก็ เราก็ต้อง เล่นทั้งสองตัวนะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก หรือจะใช้ stun ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย พวก stun ก็ใช้ได้นะครับ
Ready for combat.
แต่ เกิดใครขี้เกียจ stun ก็ใส่ตัวอื่นซะนะครับ ใส่ support ไปให้เจนไปเพิ่มนะครับแต่ stun ก็ดีนะ ถ้า stun แล้วเราเอาเจนไประเบิด assault ก็จะแรงขึ้นกว่า
Subject?
ไม่ stun นะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คงมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าผมพูดผิดหรือ อะไร ความรู้นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ คลิปด้านล่างของผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมกับคลิปเมื่อกี้นะ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับผมเนื่องจากมันไม่มีสคริปต์เนาะผมก็ขอกราบอภัยขอโทษณที่นี้ไว้ด้วยนะครับผม เพราะมันเป็นความคิด จากใจจริง ๆ ของผมเลยนะครับผมมันเลยอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผม งั้นต่อไป รับชม showcase ของผมกันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวของ Jane Doe เนาะ เชิญรับชมได้เลยครับ
I'll make it painless. Here's a taste of the abyss. Want some more? Let's make this quick.